อ่ะยังอยู่แค่การดิดอีกสักข้าวนะคะไปติดตามโรงเรียนวัดกงตาค่ะอำเภอช้างที่ตำบลช้างทรายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลค่ะที่มีโครงการ
ครับ ครับ
USO NET เป็นบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกลนั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนวัดกงตาค่ะตำบลช้างทรายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายสุขสวัสดิ์จิตติอาภรณ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกงตานี่แหละค่ะก็นำผู้สื่อข่าวหน้าตาคุ้นๆเนี่ยนะ
ครับ
ไปเยี่ยมชมอาคารบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกลหรือว่า USO NET ค่ะก็เป็นโครงการของรัฐบาลนะคะในพื้นที่โรงเรียนวัดกงตากเป็นที่ตั้งทำให้เกิดประโยชน์ทางนักเรียนแล้วก็ชุมชนเป็นอย่างมากค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงผอ.โรงเรียนกันแล้วค่ะ
ของ USO NET ที่โรงเรียนวัดกงตากเนี่ย ตั้งเมื่อปี หกสอง นะครับเราเปิดทำการมาแล้ว สาม ปี มุมมองของผมนะครับเรื่องของนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการนะครับเรามี สาม ระดับมีปฐมวัยประถมแล้วก็มัธยม เราจะเด็กก็จะเข้ามาใช้บริการหลากหลายครับพักเที่ยงเนื้อหาสาระที่เขาต้องการรู้เพิ่มเติมเนี่ยเขาก็สามารถมาสืบค้นเป็นแหล่งข้อมูลได้อย่างดีเลยนะครับและที่สำคัญ USO NET เนี่ยเราเปิดทำการถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โรงเรียนเราเนี่ยเราเลิก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแปลว่า หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณ เด็กกับผู้ปกครองที่มามีส่วนร่วมกันสามารถจะมาใช้บริการใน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 หาข้อมูลในส่วนตรงนี้ได้ตลอดครับและเสาร์อาทิตย์เด็กก็สามารถเข้าถึงไม่มีวันหยุดนะครับในส่วนของ USO NET ในส่วนของนักเรียนเยาวชนตรงนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์ มุมมองผมนะครับตอบโจทย์ลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มความเสมอภาคให้กับชุมชนอย่างแท้จริง
ครับนอกจากนี้นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็ยังขอบคุณไปยังรัฐบาลที่มีโครงการดีๆที่เป็นการลดความเหลื่อมล้ำของชุมชนนักเรียนได้โอกาสเข้าถึงอินเทอร์เน็ตซึ่งสามารถถ่ายทอดอาชีพสร้างมูลค่าสินค้าในชุมชนได้ด้วยนะครับ
ที่ USO NET นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้ทั้งเยาวชนและชุมชนนะครับโดยไม่คิดมูลค่านะไม่มีไม่มีการจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับตามโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงพื้นที่ทุรกันดารหรืออินเทอร์เน็ตชายขอบนะครับที่พวกเราเรียกกันเนี้ยในท้องถิ่นของอำเภอกาญจนดิษฐ์มีแปดแห่งขณะนี้นะครับแล้วก็กงตากก็หนึ่งในแปด ก็ดูแล อาคารและอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนนะครับประเด็นนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่มองเห็นถึงความเหลื่อมล้ำ
นะคะโดยสำหรับข้อกังวลแล้วก็ข้อเสนอแนะค่ะก็อยากจะให้รัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมยังคงสนับสนุนโครงการยูโซเน็ตหลังจากข้อสัญญาเดิมกำหนดให้เมื่อครบห้าปีจะโอนให้โรงเรียนซึ่งก็มองว่าความพร้อมเนี่ยไม่สู้การดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะเดี๋ยวฟังเสียงท่านผอ.อีกสักทีค่ะ
อาคารยูโซเน็ตเรามี เอ็ม โอ ยู กันอยู่ว่า ห้า ปี ครบ ห้า ปีแล้วเนี่ยจะคืนอาคารนี้ให้กับโรงเรียน ผมไม่อยากรับคืนอาคารนี้ ความหมายของผมคือว่าอยากจะต่อสัญญา รอบต่อไปอีกเพื่อให้ชุมชนเนี่ยรุ่นหลังๆโตขึ้นมาได้ใช้อินเทอร์เน็ตลักษณะแบบนี้มีผู้ดูแลมีการบำรุงรักษา มีการฝึกอาชีพให้กับชุมชนตลอดไปครับ
ทางด้านของนางสาวนันมนัดอูช่ายค่ะซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลศูนย์เนี่ยก็ยืนยันว่าโครงการยูโซเน็ตบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกลที่มาตั้งอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยแหละค่ะสร้างโอกาสให้ชาวบ้านโดยเฉพาะกรณีที่รัฐบาลมีนโยบายเช่นเป๋าตังคนละครึ่งเพื่อนเนี่ยต้องใช้เน็ตใช่ไหมอ่าชาวบ้านก็มีความสะดวกแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านอย่างมากเลยค่ะเดี๋ยวฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลศูนย์กันค่ะ
อืมใช่
ส่วนของชาวบ้าน ชาวบ้านนะคะเราก็จะมีโครงการปกติแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีโครงการชาวบ้านก็จะเข้ามาในช่วงที่ ช่วงเที่ยงอะค่ะช่วงพักเที่ยงเพราะว่าชุมชนเราเนี่ยก็คือจะมีกรีดยางเขาก็กรีดยางเสร็จทำอาชีพของเขาเสร็จเขาก็จะแวะเวียนเข้ามาเพื่อทำธุระค่ะ เหมือนอย่าง ช่วงที่รัฐบาลให้ สิทธิพิเศษที่ผ่านมาเกี่ยวกับพวก เป๋าตังไหมคะอันนี้ใช่ค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยทำไม่เป็นไม่มีอินเทอร์เน็ตก็จะเข้ามาขอคำแนะนำ ค่ะก็จะได้โอกาสตรงนั้นไม่เสียสิทธิ์ตรงนั้นไปอะค่ะ
นะครับอ่ะก็ยูโซเน็ตนะครับเป็นโครงการดีๆจริงๆของรัฐบาลลดความเหลื่อมล้ำนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็ได้ยินของจริงกับน้องยอมลงไปสัมผัสจริงๆว่าที่เขาสร้างมาแล้วเนี่ยได้ประโยชน์กับชุมชนกับชาวบ้านจริงๆครับ
อืม นั่นแหละค่ะ
อืม